สวัสดีครับ ผมโปรนพนพงศ์หล่อ Director of Instruction ที่ Golfing Ground Pearl Center นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับถึงเทคนิคการตีของโปรหรือว่านักกอล์ฟอาชีพที่นักกอล์ฟสมัครเล่นหลายท่านเนี่ยอาจจะสงสัยว่าทำไมโปรถึงตีได้หนักแน่นทำไมโปรถึงตีได้ได้ระยะดีนะครับแล้วก็สม่ำเสมอในทุกๆ ครั้งนะครับ โดยวันนี้นะผมจะมาเจาะลึกถึงจังหวะการรักษาระดับศีรษะของโปรนะครับหรือว่าการควบคุม center นั่นเองนะว่าทำไมโปรถึงแตกต่างจากนักกอล์ฟสมัครเล่นนะครับถ้าเกิดว่าเราดูนักกอล์ฟใน พี จี เอ ทัวร์หรือว่าทัวร์ต่างๆทั่วโลกเนี่ยจะเห็นว่าในช่วงที่นักกอล์ฟเหล่านี้นะครับมีการ backswing ขึ้นไปเนี่ยเขาจะสามารถรักษาระดับศีรษะได้นะครับหรือว่ามีการกดลงเล็กน้อย ในขณะที่ถ้าเป็นนักกอล์ฟทั่วไปนะครับศีรษะนะครับแล้วก็แกนลำตัวเนี่ยจะมีการเคลื่อนที่ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ด้านข้าง หรือว่าการเคลื่อนที่ขึ้นลงลักษณะนี้นะครับอันนั้นคือจุดแรก จุดที่สองนะครับถ้าเราดูนักกอล์ฟในทัวร์นะครับแทบจะทุกคนเลยนะครับตอนช่วงที่เริ่ม downswing เนี่ยเขาจะมีการโหลดพลังลงมา หรือว่าจะมีการ dip ลงมาของศีรษะกดลงมาของศีรษะเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะลงมาเข้าปะทะลูกนะครับ โดยลักษณะการกดแบบนี้นะครับ ตรงนี้คือการกดพลังลงไปที่พื้น เพื่อเตรียมพร้อมที่จะระเบิดพลังออกมาตอน Impact นั่นเองนะครับ จุดที่ สาม คือตอน Impact นะครับนักกอล์ฟในทัวร์นะครับหลังจากที่กดไปแล้วนะครับในช่วง Impact นะครับจะมีการ ถีบตัวขึ้นมา แล้วก็ศีรษะนั้นมีการสูงขึ้นมานะครับ เท่ากับตอน Set up หรือต่ำกว่าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ยังสามารถ Impact ได้อย่างหนักแน่นนะครับ การเคลื่อนที่ลงแบบนี้นะครับ ในช่วงไม่ว่าจะเป็นช่วง Back Swing ช่วงโหลดพลังหรือว่าช่วง Impact นะครับ จะเป็นการบังคับนะครับให้นักกอล์ฟเหล่านี้สามารถที่จะสร้าง lag ได้นะครับ สามารถที่จะหมุนลำตัวผ่าน Impact ได้ ลองจินตนาการนะครับว่าถ้าเกิดว่าผมเนี่ย back swing ขึ้นไปแล้วกดลำตัวลงมาโหลดลงมา แล้วมีการคลายข้อมือลงมาก่อนลักษณะนี้ แน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการตีหลังลูกนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าผม ไม่มีการคลายข้อมือลงมา แต่ตัวไม่ turn นะครับ ก็ลงหลังลูกอยู่ดีนะครับ ดังนั้นการกดลงมาแบบนี้การโหลดลงแบบนี้นะครับ จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้ลำตัวช่วงบนกับข้อมือเนี่ย ได้อย่างผสมผสานกันสัมพันธ์กันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าปะทะลูกเนี่ยได้อย่างหนักแน่น โดยเฉพาะการตีเหล็กนั่นเอง เมื่อทราบอย่างนี้แล้วนะครับ แน่นอนว่าเราต้องการจังหวะการโหลดลงมา ในจังหวะที่เหมาะสมนะครับ นั่นก็คือตอนช่วง transition หรือว่าช่วง top swing แล้วโหลดลงมาก่อนที่จะหมุนลำตัวนั้นผ่านไปนะครับ เรามาดูกันว่าอะไรที่ทำให้ center ของลำตัวของเราเนี่ยมีการต่ำลงมาหรือว่ามีการกดลงมาได้บ้างครับ ผมขอแบ่งเป็น สี่ ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง หัวเข่านะครับ ถ้าเกิดว่าเรา back swing ขึ้นไปแล้วมีการย่อเข่าลงมา อย่างนี้ระดับศีรษะของผมจะต่ำลงแบบนี้ถูกไหมครับ อันที่สองนะครับ ก็คือการเอียงของสะโพก ถ้าผม back swing ขึ้นไปนะครับ แล้วผมมีการเอียงสะโพก ซ้ายลงมาแบบนี้ นะครับลำตัวของผมก็จะมีการต่ำลงนะครับ อันที่สามนะครับก็คือการพับตัวถ้าผม backswing ขึ้นไป แล้วผมพับตัวลงมา อันนี้ก็ทำให้ลำตัวมีการต่ำเหมือนกันนะครับและอันสุดท้ายนะครับก็คือการเอียงของหัวไหล่นั่นเอง ถ้าผม backswing ขึ้นไป แล้วไหล่ซ้ายผมมีการเอียงลงเห็นไหมครับ ก็จะต่ำลงเหมือนกันนะดังนั้นเรามาดูแต่ละ position ว่าเราควรจะใช้อะไรเพื่อการโหลดลำตัวให้ต่ำลงบ้าง ตำแหน่งแรกคือ back swing นะครับ back swing เนี่ยเราจะมีการทำลำตัวให้ต่ำลงเนี่ยด้วยการเอียงไหล่ซ้ายกับย่อเข่าซ้ายแบบนี้นะครับ เวลาที่เราเริ่มที่จะ back swing ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ไหล่ซ้ายของเราจะเอียงลงนะครับ แล้วก็ เข่าซ้ายก็จะกดลงลักษณะนี้นะเพื่อเป็นการโหลดพลัง นะครับตำแหน่งที่สองนะครับก็คือตอน transition หรือว่าเริ่ม down swing ลงมาเนี่ยนะครับเราจะมีการพับลำตัวลงมาในแนวนี้นะครับ บวกกับกดเข่าซ้าย นะครับเพื่อเป็นการโหลดพลังลงมา ลักษณะนี้นะครับ ตอนขึ้นนะครับเอียงไหล่กดเข่านะครับ ตอนลงพับตัวลงมากดเข่าเพิ่มขึ้นนะครับและสุดท้ายตอนช่วงที่ก่อนเข้าปะทะลูกนะครับ จะเป็นการเอียงไหล่ขวานะครับ right side bend ลงมานะครับเพื่อเพื่อ keep ลำตัวรักษาลำตัว maintain ลำตัวให้ต่ำเอาไว้ได้ และสุดท้ายถึงเข้าปะทะลูกลักษณะนี้ เดี๋ยวผมลองสาธิตให้ดูก่อนนะครับ นะครับยังไงก็ลองไปเช็คกันดูนะครับสำหรับนักกอล์ฟที่ นักกอล์ฟที่ทำแบบนี้แล้ว แล้วปรากฏว่าตีหลังลูกหรือว่าโดนพื้นก่อนนะครับ นั่นหมายความว่าท่านสามารถที่จะ maintain หรือว่าโล โหลดลำตัวเนี่ยให้ต่ำลงแล้วได้นะครับ แต่ว่าณตอนนี้ impact อาจจะยังไม่มีการ extend หรือว่าการยืดขึ้นที่ทันเวลาก็เลยทำให้เกิดอาการหลังลูกได้นะครับ ยังไงก็ลองไปฝึกซ้อมกันดูนะครับสำหรับเทคนิคการตีให้หนักแน่นเหมือนโปรนะครับ การกดลำตัวลงมาให้ต่ำนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปดีๆแบบนี้จากช่อง YouTube Channel ของผมในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ